ตลาดกลาง SME ช่วงนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นเครื่องสำอางสกัดจากสมุนไพรธรรมชาตินะครับซึ่งบ่งบอกถึงเอกลักษณ์และความโดดเด่นของความเป็นไทยสไบนางเก๋ไก๋นะครับนะฮะก็เป็นความตั้งใจของผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้นะครับสองท่านแล้วก็ตั้งใจที่จะผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพรเครื่องสำอางนี้นะครับออกมาแล้วก็เป็นการ เรียกได้ว่าสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับผู้ที่สนใจด้วยนะครับมาพบกับผู้บริหารจากบริษัท Thunder Laboratory นะครับคุณประวัติและคุณอภิรดีตั้งวุฒิพงศ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะยังหนุ่มยังสาวทั้งคู่ทำไมถึงมาสนใจในเรื่องของเครื่องสำอางที่สกัดจากสมุนไพร
ค่ะคือเราทั้งสองคนนะคะ
ครับ
เรียนจบปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทจากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล
เคยทำงานที่ไหนมาก่อนครับ
ค่ะ ทั้งสองคนเราเคยเข้าทำงานที่บริษัทรับจ้างผลิตเครื่องสำอางมาก่อน
พบเห็นอะไรครับถึงมาทำเป็นสไบนาง
คืออันดับแรกคือคุณประวัตินี่ทำงานทางด้านฝ่ายการขายและการตลาด
อ๋อครับ
ของเครื่องสำอางค่ะ
ครับนะฮะ
ก็คือผมได้ออกตลาดนะครับได้พบปะลูกค้า
ครับ
แล้วก็เราก็ได้ศึกษาถึงความต้องการนะครับ สิ่งที่ ในตลาดยังขาดอยู่คืออย่างเช่นเรื่องสารสกัดสมุนไพร
อืม อืม
แล้วก็ เครื่องสำอางที่เป็นของไทยจริงๆเลย มันเป็นความภูมิใจของคนไทย
แล้วตรงนั้นตอนที่ไปทราบพอไปลงตลาดเองไปทำเองเนี่ย ความต้องการของเขาเรียกว่าผู้บริโภคชาวไทยโดยเฉพาะหญิงไทยเนี่ยเรื่องผิวหน้าผิวพรรณนี้เป็นยังไง
สภาวะภูมิอากาศของเมืองไทยนะครับค่อนข้างจะเป็นเมืองร้อนนะครับ
อืม ครับ อืม
ก็จะมีปัญหาเรื่องแสงแดดที่ทำให้เกิดปัญหาผิวเป็นส่วนใหญ่
อืม
ได้เห็นว่าเครื่องสำอางบางอย่างเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่เข้ามาจากต่างประเทศ บางอย่างก็ไม่ได้เหมาะกับผิวของคนไทย อย่างเช่นทางยุโรป
อืม ครับ
จะเป็นเมืองหนาวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ก็จะไม่เหมาะครับ เราก็ออกแบบผลิตภัณฑ์ของเราให้เหมาะกับผิวของคนไทย
ผลิตภัณฑ์ไหนเป็นผลิตภัณฑ์แรกเลยของสไบนางครับ
ก็จะเป็นชุดนี้ค่ะ
เริ่มจากอะไรก่อนโอ้ครับ
จะมีทั้งกลางวันกลางคืนอยู่ในกล่องเดียวกัน แล้วมีสารสกัดจากชุมเห็ดเทศ
กว่าจะมาเป็นผลิตภัณฑ์ของสไบนางนี้ต้องผ่านการศึกษาค้นคว้าวิจัยอย่างไรบ้างครับ
ตอนแรกเราก็ ใช้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ของเราขึ้นมาก่อน
ครับ
เราก็ตั้งสมมติฐานว่าสภาวะภูมิอากาศ เมืองไทยเป็นยังไงผิวของคนไทยเป็นยังไง
อืม อืม
เราก็ต้องหาผลิตภัณฑ์หรือสร้างผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมขึ้นมาก่อน
ครับ
แล้วเราก็ศึกษาเปรียบเทียบกับตำราเครื่องสำอางของทั่วโลกนะครับ
อืม
จากนั้นเราก็จะมาหาสารสกัดสมุนไพรซึ่ง ผมก็บังเอิญโชคดีที่เราจบมาทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วผมก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่ทำงานอยู่ในวงการเรื่องสารสกัดอะไรอย่างนี้
อืม ครับ ครับ
พอสมควร
อืม
เราก็จะได้ตัวที่คอมเมนต์ที่ค่อนข้างจะดีมา แล้วก็มี เอกสารทางวิชาการ
ครับ
นะครับแล้วก็ลองทดลองก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ
โอ
กว่าจะได้เป็นผ้ลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งด้วยพื้นฐานความคิดของเราคืออยากให้มีความเป็นไทยแล้วเราก็
ครับ
คิดเสมอว่าเราสร้างผลิตภัณฑ์เนี่ยเราสร้างให้ตัวเราใช้เองให้ญาติเราใช้ให้คนที่เรารักใช้
มีกี่ประเภทครับสไบนางนี่
4 ประเภทนะคะก็คือประเภทแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับทาฝ้ากระจุดด่างดำประเภทที่
ครับ
2 ก็จะเป็นเรื่องของ anti aging และประเภทที่ 3 ก็จะเป็นเกี่ยวกับสิวอันดับสุดท้ายก็จะเป็นสบู่ค่ะสบู่ล้างหน้าสบู่ทองคำกับสบู่มังคุด
ทราบมาด้วยว่าทางผลิตภัณฑ์สไบนางนี้ได้รับรางวัลนะฮะล่าสุดนี้ก็คือ OTOP 5 ดาว นะฮะตรงนี้เรื่องราวเป็นไงครับ
พอหลังจากเราผลิตภัณฑ์ออกมานะคะเราก็ได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ
ครับ กระทรวงอุตสาหกรรมหน้านะครับ
ใช่ค่ะต่อจากนั้นเราก็ได้นำผลิตภัณฑ์ของเราเข้าไปประกวดก็ได้รับรางวัล OTOP 5 ดาวด้วยปีล่าสุดนี้เองค่ะ
ครับ โอ้นะฮะครับตรงนี้กลยุทธ์ทางการตลาดเราเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็คือแบ่งเป็น2ช่องทางเราก็จะวางตลาดในตลาดที่ค่อนข้างกว้างนะครับ
ครับ
ก็ลงใน convenience store แล้วก็ในไปรษณีย์ไทยแล้วก็ส่วนอีก
ครับ
channel หนึ่งคือตัวแทนจำหน่ายอิสระ นะครับเราก็มีตอนนี้ก็เริ่มมีศูนย์มากขึ้นแล้วนะครับ
ครับวันนี้ทางทั้งน้องประวัติและก็น้องพิรดีมาในรายการนี้ก็อยากจะมาเชื้อเชิญนะครับแฟนๆรายการท่านใดสนใจแล้วก็ชอบที่จะประกอบอาชีพทำธุรกิจแนวนี้ให้มาเป็นตัวแทนจำหน่ายตรงนี้เงื่อนไขและคุณสมบัติของผู้ที่จะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายนี้เป็นยังไงครับ
ขอให้มีใจรักแล้วก็ มีความขยันนิดนึงนะครับส่วนการลงทุนเริ่มต้นเนี่ยของเราเราก็เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจ ช่วงนี้นะครับ
ครับ
เราก็เอาให้ได้สินค้าครบทุกตัวแต่ในราคาแพ็กเกจที่เริ่มต้นเพียงแค่ 10,000 บาทเท่านั้นเองครับ
โอ้สำหรับแฟนๆรายการท่านใดสนใจนะฮะที่จะหาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แล้วก็เติบโตไปกับธุรกิจที่น่าสนใจนะครับของสไบนางติดต่อมาได้เบอร์โทรศัพท์ครับ
086 นะคะ 341 3880 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 089 777 6609 ค่ะ
ครับ
หรือสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราได้นะครับ www.sabainang.com ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับน้องขอบคุณครับ